ตุนมากระพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมคาบาว ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่ Website หรือใน Line เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากระพอยได้เลย สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ ugphone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ ugphone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมกลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับผม ugphone จะช่วยตรงนี้ให้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละสิบ บาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจที่แนะนำเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี ดูนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยแค่หนึ่งเท่าตัวเท่านั้นนะครับแต่สเปคเนี่ยจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบเกือบสามเท่าเลยนะครับตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยจะราคาแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสบายกว่ามากเลยนะครับผมใครสนใจที่จะดาวน์โหลด ugphone เนี่ยสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีชาว Cabal Infinite Combo ทุกคนครับผม วันนี้นะครับอยู่กับ patch อัปเดตของวันที่ สิบสาม มีนาคม หกแปด นะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องบอกก่อนว่า patch นี้ iOS แก้ไม่ทันว่ะทุกคน เพราะฉะนั้นก็เลยมีแค่กิจกรรมนะครับ เอออย่างอื่นไม่ได้อัพมานะครับผม แต่ว่ากิจกรรมก็น่าสนใจอยู่นะ เพราะฉะนั้นเราไปดูกันก่อนนะครับเอ่อ in-game event นะครับ คูณข้ามนะครับ เหมือนเดิมทุกรอบนะครับ ข้ามไปก่อนนะครับอ่ากิจกรรมแรกครับ ต้อนรับหน้าใหม่ อันนี้จะเป็นกิจกรรมเอาไว้สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ที่จะเข้ามาในช่วงนี้นะครับ ก็สรุปง่ายๆเลยนะครับ มันคือกิจกรรมที่ต้องเอาหินขาวนะครับ ไปแลกเป็นตัวของเซตมิทริลนะครับ ซึ่งจะเป็นเซตเช่านะทุกคน อ่า จะเป็นเซตเช่านะครับ แล้วก็ off มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเซตเช่าหนึ่งวัน ในสัปดาห์หนึ่งเนี่ยคุณแลกได้สามครั้งนะครับ ซึ่งมันเอาไว้ฟาร์มดันเก่งๆได้พอสมควรนะครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดตึงมากอะไรขนาดนั้นนะทุกคน แต่ว่ามันพอที่จะผ่านได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเซตที่มันให้มาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตรงว่าแรงนะ เพราะว่ามันใส่มาเป็นแบบพวกแม็กแอมอะไรพวกนี้ค่อนข้างที่จะเอ็นมาเลยนะครับ ก็แต่ว่าไปดูให้ดีนะ บางอาชีพเนี่ยจะเป็นจะต้องดูก่อนว่ามันทำ crit rate มาดีหรือเปล่านะครับ ไม่อย่างนั้นคุณใส่เข้าไปนะครับ crit rate ไม่พอมีปัญหาได้นะครับผมแน่นอนว่าเวลาคุณจะแลกเนี่ยเสียหินขาวทั้งหมด ยี่สิบ เม็ดนะครับในการแลกหนึ่งตัวนะครับ ประมาณนั้นเนาะซึ่งจะแบ่งแยกกันเป็นอาชีพนะประมาณนี้เลยนะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยจะมาทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คือ สอง อาทิตย์นะครับ มาวันที่ สิบสาม ก็คือวันนี้นะครับวันที่อัพ patch หมดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนานะครับ หกสิบแปด ประมาณนี้นะครับทุกคนไปต่อกันที่กิจกรรมที่สองครับขุมทรัพย์แห่ง Chaos นะครับ ขุมพลังแห่ง Chaos เนี่ยนะครับมาวันที่ สิบสาม หมดวันที่ ยี่สิบเจ็ด เหมือนกันนะครับวิธีการเล่นกิจกรรมเนี่ยให้ผู้เล่นรวบรวม Chaos Core ครับหรือหินตีประดับอะทุกคน นะครับจำนวน สี่ร้อย ก้อนมาแลกเปลี่ยนเป็น Effector Random Box ครับ อ่า Effector Random Box เนี่ยนะครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับหินที่ใช้แลกก็จะเป็นได้ทั้งเซตหรือว่าจะเป็นหินปกติก็ได้ นะครับอ่าของที่แลกเนี่ยนะครับมันจะออกมาเป็นประมาณนี้นะอันนี้คือตารางรางวัลของ Random Box นะครับเวลาคุณเปิดปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะสุ่ม Effector บวกแปดด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนครับมันจะสุ่ม Effector บวกสี่ด้วยนะครับอันเนี้ยก็คือถ้าเกิดว่าคุณติดบวกอ่ะ อ่ะมันจะมีแปดกับสี่อ่ะคุณคิดไปเลยนะมันมันจะมีแปดกับสี่แต่แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ติดบวกเนี่ยนะครับมันจะได้มาเป็นกล่องแทนนะครับซึ่งกล่องเนี่ยมันจะแยกไปเว้ยจะเป็น Ruby Box ครับ Sapphire Box Diamond Box ครับแล้วก็ Emerald Box ซึ่งในบล็อกพวกเนี้ยนะครับพอเปิดออกมาปุ๊บนะครับมันจะได้เป็นตัวของ อ่า Effector แบบไม่บวกแล้วก็ได้พวก Violet Stone มานะครับซึ่งแน่นอนว่าชื่อมันบอกอยู่แล้วนะครับว่าอันไหนมันได้อะไรนะครับประมาณนี้ทุกคนอ่าแล้วก็ Violet Stone เนี่ยทุกครั้งที่คุณได้มานะครับจำนวน ห้า ชิ้นเนี่ยมันสามารถเอาไปแลกเปลี่ยนเป็นตัวของ Chaos Random Box ได้นะครับซึ่ง Chaos Random Box เนี่ยนะครับมันก็จะสุ่มประดับทั้งหมดอะทุกคนเนี่ยจะมีขนทอง Effector อะไรพวกเนี้ยแต่ไม่บวก นะครับเป็นการันตีประดับแน่นอนก็คือมันเป็นคล้ายๆกับ หินกันเกลือประมาณนั้นคุณเปิด ห้า ครั้งนะครับเอาหินเนี่ยมันแลกเป็นตัวของประดับได้แน่นอน หนึ่ง ชิ้นอะไรประมาณนี้ นะครับแต่ว่ามันเป็นการสุ่มนั่นเองนะครับซึ่งสุ่มนัดแรกอะถ้าเกิดว่าใครเปิดได้บวกแปดอะผมบอกเลยก็คุ้มแล้วนะครับประมาณนั้น นะครับ ก็อย่าลืมลองไปคำนวณราคาหิน Chaos ก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดว่ากิจกรรมมาแบบนี้เนี่ยบางทีซื้อสดไปเลยมันอาจจะคุ้มกว่าก็ได้นะเผื่อว่าราคาหินขึ้นนะครับลองไปเช็คราคาดูก่อนนะเพราะว่ามันใช้จำนวนเยอะอยู่ประมาณ สี่ร้อย เม็ดนะครับ อ่ะ ก็ต่อไปนะครับกิจกรรมต่อไปก็จะเป็นอ่า Merit Random Box นะครับ Merit เนี่ยนะครับอ่ามาวันที่ สิบสาม หมดวันที่ ยี่สิบเจ็ด อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ก็น่าเล่นนะแต่ว่าคุณต้องคำนวณต้นทุนให้ดี นะครับอ่าให้ผู้เล่นเนี่ยเตรียมตัวของอัปเกรด Core Set High End นะครับก็คือหินขาวอะที่เป็นรูปแบบเซตนะครับ ดี วาย Set ครับแล้วก็ตัวของ Chaos Set นะครับมาแลกเปลี่ยนเป็นตัวของ Merit Random Box ครับ อ่าก็คือจะเป็นอันนี้นะครับมันใช้ทั้งหมดเนี่ยอ่าถ้าเป็นหินขาวเนี่ยจะใช้ ห้าสิบ นะครับหินม่วงเนี่ยนะครับจะใช้ หกสิบ แล้วก็หิน ดี วาย ใช้ ห้าสิบ นะครับจะแลกเป็น Random Box ได้ หนึ่ง อันนะครับซึ่ง เขาจำกัดการแลกนะทุกคนคุณเห็นปะจำกัดการแลกนะครับใน หนึ่ง วันเนี่ยคุณแลกได้แค่ สิบ กล่อง นะครับ เพราะฉะนั้นใครต้องการที่จะเล่นกิจกรรมนี้ผมบอกเลยว่าคุณจะต้องทำเดี๋ยวนี้และทำทุกวัน นะครับ ถามว่าเอ้าถามแล้วมันได้อะไรนะครับพอคุณเปิดมาปุ๊บนะครับ มันจะสุ่มครับตั้งแต่เหรียญ Merit สองเหรียญจนถึงเหรียญ Merit ห้าเหรียญนะครับ เราคุยกันอย่างนี้ครับทุกคนในตัวของเหรียญ Merit เนี่ยนะครับ มันใช้เยอะมากนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะทำหนึ่งหน้าให้เสร็จเนี่ยนะครับ เอาแค่หน้าเดียวเนี่ยก็ล่อไปเป็นหมื่นแต้มแล้วทุกคนนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะปิดทุกหน้าให้ได้เนี่ยมันอยู่ประมาณเกือบเกือบสามแสนแต้มนะครับ ซึ่งมันใช้เยอะมาก แล้วผมจะ spoil ไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือ Merit มันไม่ได้จบแค่นั้นนะครับ เดี๋ยวมันจะมี Merit เกรดใหม่เข้ามาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไหวผมเชียร์ว่าทำแต่ถ้าเกิดว่าไม่ไหวนะครับเนี่ยคุณจ่ายไม่ไหวเนี่ยโอ้โหพี่โคตรแพงเลยอะไรอย่างเงี้ยสมมุตินะ ก็ ไม่ต้องทำก็ได้นะครับ หรือว่าใครแบบสิบกล่องไม่ไหวโอเควันละกล่องสองกล่องคุณคุณจะเปิดวันละกล่องสองกล่องพอผมไหวแค่นี้ได้นะครับ คุณจะเปิดวันละสามกล่องสี่กล่องได้หมดนะครับไม่จำเป็นต้องเปิดวันละสิบกล่องก็ได้ใครไหววันละสิบกล่องอันนี้ก็เชียร์ นะครับแค่นั้นเองใครไม่ไหวก็ไม่ต้องตะบี้ตะบันขนาดนั้นนะครับแล้วก็ถามว่าเอ้ยพี่แล้วแต้มวอจะไปหาจากไหนนะครับไปดูในช่อง เอ็ม อาร์ หนึ่งเจ็ดเก้า X Combo นะผม spoil หมดแล้วนะครับประมาณนั้น อ่ะ ไปต่อกันที่กิจกรรมต่อไปครับลดแรงแซงทุก dungeon นะครับอ่าลดแรงแซงทุก dungeon เนี่ยจะมาวันที่สิบสามนะครับหมดวันที่ยี่สิบเจ็ดเหมือนกันนะครับเอ่อในนี้เอาสั้นๆก็คือมันจะลดราคาใบดัน ทุกคนไอเนี้ยมันจะอยู่ใน shop นะทุกคนจะต้องกดเข้าไปใน shop ก่อนนะครับแล้วก็ไปที่หัวข้ออีเวนต์นะครับแล้วก็ไปที่หัวข้อ Discord นะครับคุณจะเจอนะครับตัวของใบดันลดราคาอยู่ซึ่งอ่าเขาจะขายสามใบดันที่เขาเอามาขายเป็นตัวของ เอ แอล แซด นะครับนั่นก็คือบอลเขียวนะครับเหลือราคา หนึ่ง เอ็ม ถูกกว่าคุณครับเองแน่นอนครับการันตี อ่าแล้วก็ตัวของเอ่อใบแมลงนะครับเหลือ หนึ่ง เอ็ม อันนี้ไม่แน่ใจครับว่ามันจะถูกกว่าหรือเปล่าเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดในใบครับมันน่าจะประมาณ เอ่อเกือบเกือบ เอ็ม มั้งผมจำไม่ได้ครับแล้วแต่ว่าตัวของใบครับมันมันค่อนข้างถูกครับอาจจะไม่คุ้มอ่ะอันนี้แต่ว่าตัวของแมลงอเวกอ่ะอันนี้คุ้มแน่นอนนะเพราะว่ามันหาไม่ได้นะครับประมาณนั้น อ่ะซื้อได้แค่สิบชิ้นต่อวันครับแต่บอลเขียวเนี่ยจริงๆก็ไม่ค่อยเชียร์ฟาร์มนะถ้าเกิดว่าคุณจะฟาร์มจริงๆก็แมลงอเวกไปเลยดีกว่า นะครับแต่ว่าอืมอาจจะข้ามได้ครับสำหรับสามดันนี้ถ้าพูดกันตรงๆนะครับต่อไปครับก็คือใบดันอเวกครับเหลือตัวของห้าร้อย Force Gem เอาตรงๆนะครับมันก็ยังไม่คุ้มสำหรับการลง ห้าร้อย Force Gem นะครับอีกอันนึงครับที่ลดราคาลงมาก็คือขวดขาวนะครับเหลือ สี่ เอ็ม นะครับถ้าจะไม่ผิดเนี่ยมันน่าจะอันละ ห้า เอ็ม มั้งลดมา หนึ่ง เอ็ม นะครับ ประมาณนั้นแล้วก็มีขายเป็นตัวของใบดันเทมปัสด้วยนะครับอยู่ในราคาสามร้อย Force Gem นะครับก็ อืมพิจารณาก็ดูว่าคุ้มไหมนะครับ เพราะว่าดันเนี้ยมันออก Demoknight นะครับ ถ้าเกิดว่าไปลุ้น Demoknight ก็ถ้าออกก็ถือว่าคุ้มแหละนะครับ แต่ถ้าไม่ออกก็ตามนั้นนะครับ ต่อไปครับ Developer Note นะครับ Mission War ครับ ห้อง สองร้อย ครับ จะถูกปรับให้เหลือหนึ่ง Channel นะครับ แล้วก็ส่งมอบฉายาในเกมให้กับผู้เล่นครับ ก็เหมือนเดิม นะครับ ถามว่า patch นี้เป็นยังไง patch นี้ก็เน้นกิจกรรมอ่ะทุกคน กิจกรรมอ่ะมันดีไว้โดยเฉพาะไอ้ Merit เนี่ยมองว่าแบบไฮไลท์เลยนะครับ ส่วนไอ้ขุมพลัง Chaos เนี่ยเราต้องไปดูตัวของราคาก่อนนะครับว่ามัน แพงมากน้อยแค่ไหน นะครับ เพราะว่ามันใช้ถึง สี่ร้อย นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไหวที่จะสุ่มอ่ะ ก็ถ้ามันออกอ่ะนะครับ ถ้ามันออกดีอ่ะมันก็กำไรแหละนะ คุณก็ต้องดูด้วย เดี๋ยวเรามี test patch กันนะครับ ประมาณนั้น วันนี้ก็ไปดูที่ช่อง X Combo นะครับผม เอ็ม อาร์ เดี๋ยวจะเอา X Combo เดี๋ยวเจอกันตรงนั้นนะครับ แล้วก็ส่วนไอ้ลดแรงแซงทุกดันเนี่ยนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ ผมว่าผมกลางๆนะสำหรับอันนี้นะครับ ส่วนต้อนรับผู้เล่นใหม่นะครับ อันนี้ก็ดีนะครับ เพราะว่า patch มันก็ไกลแล้วนะครับ แจกของ End Game หนึ่งวันให้ผู้เล่นใหม่ได้ฟาร์มมันไม่ต้องมานั่งวนกับบอลเขียว ไม่ต้องมานั่งวนกับอะไรผู้เล่นอยู่ๆก็โดดไปลงดันสูงได้เลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคนะ ประมาณนั้นถึงจะแค่หนึ่งวันก็ตามนะครับ แต่ว่าผู้เล่นใหม่ก็ต้องวางแผนให้ดีทุกคนว่ามันเอาไอเนี้ยไปใช้ทำอะไรนะครับ หลักๆก็คือผมว่าลงใจเขียวเออประมาณนั้นนะครับ ลงใจเขียว ดี วาย อ่ะคุ้มสุดแล้วนะครับ ก็ ประมาณนี้นะสำหรับตัวของ patch วันที่ สิบสาม มีนา สองห้าหกแปด ครับ ก็ลุ้นว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยคงจะแก้เสร็จนะสำหรับ iOS นะครับ แอดเองก็อยากจะเล่น patch ห้าสิบเก้า เหมือนกันนะครับกำลังรออยู่เหมือนกัน โอเคครับ ก็วันนี้นะครับขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาทุกคนด้วยนะครับผมเป็นแรงใจแอดมากเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากเติมเกมนะครับ ฝากตุนไมค์กระพอยของเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะได้แอปบอทดีๆนะครับ ฝาก ugphone ของเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับ วันนี้มีเท่านี้แหละครับ บ๊ายบายทุกคน